สวัสดีค่ะนักเรียนเจอกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาพบกันในเรื่องของการบวกจำนวนคละนะคะ ซึ่งการบวกจำนวนคละเป็นยังไงเราไปรับชมกันได้เลยค่ะ นะคะ การบวกจำนวนคละนะคะ ก็มีวัตถุประสงค์ก็คือเพื่อให้นักเรียนสามารถหาผลบวกของจำนวนคละได้นะคะ ทีนี้ก่อนที่เราจะมาเรียนเรื่องของการบวกจำนวนคละเดี๋ยวเราไปทบทวนกันก่อนนะคะว่าการเขียนจำนวนคละในรูปของเศษเกินต้องทำยังไงบ้าง เพราะเราจะต้องนำความรู้ในเรื่องนี้มาใช้การทำเศษเกินให้เป็นจำนวนคละการทำจำนวนคละเป็นเศษเกินนะคะ อย่างเช่น ข้อที่1ค่ะ2เศษ1ส่วน8นะคะ แล้วก็3เศษ5ส่วน6นะคะ ลองดูค่ะ2เศษ1ส่วน8ถ้าเราแยกเป็นจำนวนเต็มนะคะ กับเศษส่วนก็จะได้เป็น2บวกด้วย1ส่วน8นะคะ2ก็คือ2ส่วน1นะคะ แล้วก็บวกด้วย1ส่วน8 2ส่วน1เราทำส่วนให้เป็น8นะคะ ก็จะได้ว่ามันก็คือ16นะคะ2ส่วน8 2ส่วน1นะคะคูณ8ทั้งตัวเศษและตัวส่วนก็จะได้เป็น2คูณ8เป็น16นะคะ ตัวส่วนเราได้8แล้วนะ ตรงนี้ตัวส่วนเหมือนกันนะคะ ก็จะได้เป็น8เอ้ย16นะคะ16บวก1ก็เป็น17เพราะฉะนั้น2เศษ1ส่วน8ก็คือ17ส่วน8นั่นเองนะคะ ข้อที่2ค่ะ3เศษ5ส่วน6 3เศษ5ส่วน6ก็แยกเป็นจำนวนเต็มกับเศษส่วนได้เป็น3บวกด้วย5ส่วน6ตรงนี้3ก็คือ3ส่วน1นั่นเองนะคะ3ส่วน1ทำให้ส่วนเท่ากับตัวข้างหลังก็คือทำให้ส่วนเป็น6ก็6ไปคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนเราก็จะได้เป็น6 3 18นะคะ18ก็เป็น18ส่วน6 18ส่วน6บวกกับ5ส่วน6ก็จะได้เป็น23ส่วน6นะคะ อันนี้เป็นการทำเศษ จำนวนคละให้อยู่ในรูปของเศษเกินนะคะ ในส่วนของการเขียนจำนวนคละในรูปเศษเกินนะคะ เราสามารถทำได้โดยนำจำนวนนับคูณ กับตัวส่วนแล้วบวก ตัวเศษนะคะ โดยมีตัวส่วนคงเดิมนะคะ อันนี้ครูทวนอันนี้แป๊บหนึ่งนะ อีกวิธีหนึ่งที่เราจะได้นะคะ นะคะ เรานิยมทำ ก็คืออีกแบบหนึ่งนะคะ เราก็แค่นำตัวส่วน ไปคูณกับตัวจำนวนเต็มข้างหน้าเหมือนตรงนี้นะคะ2ไปคูณด้วย อะไรคะ2คูณด้วย 8 8คูณ2เป็น16นะคะ16บวก1ก็เป็น17นะคะ ตัวส่วนคงเดิมนะคะก็คือ8อีกอันหนึ่งเราก็แค่ อันนี้คือรูปแบบการทำที่ง่ายกว่าเมื่อกี้นะ ก็คือนำ3นำตัวส่วนไปคูณจำนวนเต็มข้างหน้าก็คือ3คูณ6ได้18แล้วก็มาบวกด้วยตัวข้างหน้าตัวข้างบนหรือตัวเศษนั่นเอง3 3 6 18 18บวกกับ5ก็เป็น23นะคะ ตัวส่วนของเราคงเดิม อันนี้น่าจะเป็นวิธีที่ง่ายกว่านะคะ นั่นก็คือล่างคูณหน้าบวกบนตัวส่วนคงเดิมนะคะ พอจะเข้าใจนะคะทีนี้ไปสู่เรื่องของการบวกนะคะ การบวกเราก็สามารถ การบวกจำนวนคละนะคะ เราสามารถทำให้อยู่ในรูปของ เศษเกินนะคะ ก็คือเขียนจำนวนคละในรูปเศษเกินก็ได้แก่ตัวแรกนะคะ ตรงนี้1ส่วน5 1เศษ5ส่วน6บวกด้วย2เศษ1ส่วน3ส่วน8นะคะ6คูณ1ได้6บวก5เป็น11ตัวส่วนเป็น6ดังนี้นะคะ ต่อไปตัวที่2 2เศษ1ส่วน8นะคะ2 8 8 2 16 16บวก1เป็น17ตัวส่วนก็คือ8เหมือนเดิมนะคะ เราก็จะได้11ส่วน6บวกด้วย17ส่วน8ซึ่งณตรงนี้เราจะได้เป็นเรื่องของการบวกเศษส่วนธรรมดา แต่ว่าการบวกเศษส่วนณตรงนี้ก็คือเศษส่วนที่ตัวส่วนมันไม่เท่ากัน เราจะสามารถบวกมันได้ก็ต่อเมื่อไหนคะ ก็ต่อเมื่อ เราจะบวกมันได้ก็ต่อเมื่อ ส่วนมันเท่ากันนะคะ6กับ8ทำส่วนให้เท่ากัน เราก็ไปดูสูตรคูณแม่6และแม่8เมื่อไปดูแม่6และแม่8เราก็จะได้ตัวคูณร่วมนะคะ ที่น้อยที่สุดมันก็คือ24เพราะฉะนั้นเราทำ6และ8ให้เป็น24 6ทำให้เป็น24ได้โดยการนำ4มาคูณ4คูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะคะ แล้วก็8ตรงนี้ทำให้เป็น24ก็คูณ3คูณ3ทั้งตัวเศษและตัวส่วนก็จะได้เป็น51ส่วน24นะคะ ก็จะได้เป็น44ส่วน24บวกด้วย51ส่วน24นะคะ ก็ได้ผลลัพธ์เป็น95ส่วน24หลังจากนั้นตรงนี้เราจะต้องทำกลับให้เป็น จำนวนคละนั่นก็คือเอา95หารด้วย24 95อะไรได้24นะคะ24คูณอะไรได้ก็ไม่ใช่24คูณอะไรได้95ก็จะได้เป็น3นะคะ24 3มันได้ เท่าไหร่เอ่ย24คูณ3 3 3 4 12ทด1นะคะ3 2 6เป็น7ได้72ก็24 3ได้72แสดงว่ายังเหลือเศษอยู่อีก23เพราะฉะนั้นได้คำตอบก็คือ3เศษ23ส่วน24นะคะ การหาผลบวกของจำนวนคละนะคะทำได้โดยการเขียนจำนวนคละในรูปจำนวนนับกับเศษส่วนแล้วนำจำนวนนับนั้นมาบวกกันและนำเศษส่วนแท้มาบวกกันอันนี้เป็นวิธีที่1นะวิธีที่1ก็คือเขียนจำนวนคละในรูปเศษเกินแล้วใช้กระบวนการ บวกในกรณีที่ตัวส่วนมันไม่เท่ากันทำตัวส่วนให้เท่ากันแล้วก็บวกกันได้นะคะต่อไปเป็นวิธีที่2วิธีที่2ก็คือเราจะต้องเขียนจำนวนคละนั้นให้อยู่ในรูปของจำนวนนับบวกด้วยเศษส่วนแท้นะคะแล้วก็เอาจำนวนนับมาบวกกันและเศษส่วนแท้ก็มาบวกกันนะคะ แล้วก็ดูผลลัพธ์อย่างเช่นตัวอย่างเดิมนะคะ1เศษ1เศษ5ส่วน6นะคะ1เศษ5ส่วน6บวกด้วย2เศษ1ส่วน8นะคะตัวแรกตัวนี้นะคะ เขียนเป็นจำนวนนับ กับเศษส่วนแท้เราก็จะได้เป็น1กับ5ส่วน6ก็คือ1เศษ5ส่วน6ก็คือ1บวกด้วย5ส่วน6และตัวข้างหลังนะคะ ตัวข้างหลังของเรา ต่อไปตัวข้างหลังของเรานะคะ ตัวข้างหลังของเราคือตัวนี้นะคะ2เศษ1ส่วน8นะคะ2เศษ1ส่วน8เราก็จะแยกได้เป็น2บวกด้วย1ส่วน8นะคะทีนี้ เราก็จะได้ว่า ลบเนาะ เราก็จะได้ หลังจากนี้เราจะได้จำนวนเต็ม2ตัว จำนวนเต็มนะที่นี้คือ2 1นะคะกับ2เราก็1กับ2มาบวกกันง่ายๆนะคะ1บวก2ก็ได้3เนาะ1บวก2ได้3นะคะถึงตรงนี้แล้วนะ เอา1มาบวกกับ2ได้3เอา5ส่วน6มาบวกกับ1ส่วน8นะคะก็ทำส่วนให้เท่ากันแต่ว่านะตรงนี้เราจะเห็นว่าเศษส่วนมันจะมีค่าน้อยลงก็คือตัวเลขมันน้อยก็ทำให้เราง่ายต่อการคิดเราก็ดูแม่8กับแม่6นะคะหาตัวคูณร่วมที่น้อยที่สุดของ6และ8ก็คือในสูตรคูณผลลัพธ์อันไหนที่มีทั้งในแม่6และแม่8ที่น้อยที่สุดคำตอบที่ได้ออกมาก็คือ24นั่นก็คือเราทำ6และ8ให้เป็น24เนาะ ให้เป็น24 6เราก็เอา4มาคูณ4คูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะคะ8เราก็คูณ3ทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะคะ เราก็จะได้ดังนี้นั่นก็คือได้เป็น 20บวกด้วย20ส่วน24และก็3ส่วน24เมื่อกี้ข้างหน้า3อยู่เหมือนเดิมนะ1บวก2ได้3นะคะหลังจากนั้นเอา20มาบวก3 20บวก3มันก็ได้23ส่วน24อันนี้เป็นเศษส่วนแท้แล้วเพราะฉะนั้นเอา2จำนวนนี้มารวมกัน2จำนวนนี้รวมกันก็จะได้เป็น3เศษ23ส่วน4 24นะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนลองทำกิจกรรมนะคะในการหาผลบวกของจำนวนคละและตอบคำถามตอบในรูปอย่างง่ายนะคะ ข้อนี้ค่ะ ให้แสดงวิธีทำนะคะ เดี๋ยวนักเรียนลองฝึกอันนี้ในสมุดของนักเรียนนะคะอันนี้ถ้าสังเกตอันนี้คือเศษส่วนที่เป็นจำนวนคละอันนี้เป็นเศษเกิน นักเรียนจะทำวิธีไหนวิธีที่หนึ่งก็คือเขียนจำนวนคละให้อยู่ในรูปเศษเกิน นะคะวิธีที่สองก็คือ ผลบวก บวกจำนวนคละโดยให้มันเป็นจำนวนคละทั้งหมดนะคะ ถ้าเป็นครูนะครูชอบวิธีที่สองก็คือ ทำให้มันเป็นจำนวนคละหมดเลยนะคะเพราะว่ามันจะได้ง่ายต่อการ คำนวณมากขึ้นนะคะอันนี้ เดี๋ยวลองมาเฉลยกันนะคะ อันนี้นะคะ อันนี้ใช้วิธีที่หนึ่งก่อนนะเฉลยวิธีที่หนึ่งก็คือ1เศษ2ส่วน3บวกได้7ส่วน5ตัวนี้1เศษ2ส่วน3ก็คือ5ส่วน3บวกด้วย7ส่วน5ตัวส่วนไม่เท่ากันทำส่วนให้เท่ากันนะคะก็ส่วน ก็เป็น15ก็เอา5ตัวแรก3เอา5มาคูณทั้งบนทั้งล่างได้25ส่วน15ตัวนี้5ทำส่วนให้เป็น15ก็เอา3มาคูณทั้งเศษและส่วนก็ได้เป็น21ส่วน15ก็จะได้เป็น25บวกด้วย21ส่วน15นะคะก็ได้คำตอบเป็น46ส่วน15แล้วก็ทำให้อยู่ในรูปอย่างง่ายก็คือตอบเป็นจำนวนคละเพราะอันนี้มันคือเศษเกินนะคะเอา15หาร15อะไรได้46ก็จะได้เป็น15 3 45เหลือเศษ1เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ3เศษ1ส่วน15นั่นเองต่อไปมาดูวิธีที่2นะคะวิธีที่2 1เศษ2ส่วน3บวกด้วย7ส่วน7ส่วน5นะคะ ตัวนี้เราจะทำให้มันเป็นจำนวนคละ5เศษ7เศษ7ส่วน5ก็คือ5หารใช่ไหม5อะไรได้7 5 1 5เหลือเศษ2ส่วน5ก็เป็น1เศษ2ส่วน5นะคะโอเคต่อไปตัวแรกก็แยกเป็นจำนวนนับกับเศษส่วนก็ได้1บวกด้วย2ส่วน3ตัวหลังแยกเป็นจำนวนนับเศษส่วนก็ได้1กับ2ส่วน5นะคะทีนี้เอาจำนวนนับ2จำนวนนี้มารวมกัน1บวก1แล้วก็เอาเศษส่วน ที่เหลือ2ตัวมารวมกันนั่นคือ2ส่วน3บวกด้วย2ส่วน5นะคะ เมื่อกี้1บวก1ได้2 2ส่วน3บวกด้วย2ส่วน5บวกไม่ได้ต้องทำส่วนให้เท่ากันก็คือต้องทำส่วนให้เป็น15นะคะ ตัวแรกก็เอา5มาคูณทั้งเศษและส่วนได้เป็น10ส่วน15ตัวที่2 2ส่วน5ทำส่วนให้เป็น15เอา3มาคูณทั้งเศษและส่วนก็ได้เป็น6ส่วน15นะคะตัวนี้ยังอยู่เหมือนเดิมนะ2 10บวกด้วย6ก็ได้เท่าไหร่คะก็เป็น16นะคะ16ส่วน15ตรงนี้2อยู่เหมือนเดิมนะเนื่องจาก16ส่วน15มันเป็นเศษเกินเพราะฉะนั้นทำมันให้เป็นจำนวนคละ15อะไรได้16ก็เป็น15 1 15เหลือเศษ1ส่วน15หลังจากนั้นก็เอามาบวกกับจำนวนนับข้างหน้าก็เป็น2บวก1ก็เป็น3นะคะเป็น3บวกด้วย1ส่วน15ก็คือตอบว่า3เศษ1ส่วน15นั่นเองอันนี้ไม่ยากเนาะมันก็คล้ายๆกันนะคะ สำหรับวันนี้ครูก็คิดว่านักเรียนน่าจะพอเข้าใจในเรื่องของการบวกจำนวนคละมากขึ้นแล้วนะคะเดี๋ยวให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด 1.7 นะ ถ้ามีข้อสงสัยอะไรก็ให้สอบถามครูได้นะคะ อันนี้เป็นโจทย์ที่ให้นักเรียนทำนะคะทีนี้ครูก็จะสรุปบทเรียนสำหรับวันนี้ก็คือเรื่องของการบวกจำนวนคละนะคะการบวกจำนวนคละก็คือสามารถทำได้โดยการเขียนจำนวนคละในรูปเศษเกินนะคะก็คือเขียนในรูปเศษเกินแล้วหาผลบวกหรือจะเขียนจำนวนคละในรูปของจำนวนนับกับเศษส่วนแท้แล้วหาผลบวกนะคะมี2วิธี นะคะ สำหรับวันนี้ครูก็ ขอนำเสนอเพียงเรื่องแค่นี้นะคะครั้งต่อไปเราจะมาพูดถึงเรื่องของการลบเศษส่วนกันอีกนะคะว่าเป็นยังไงสำหรับวันนี้ก็ ขอนำเสนอเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ